ต่อด้วยหมวดที่3นะครับหมวดที่3คือวิธีการขับรถที่ถูกต้องครับ หรือ driving recommendation นะครับ มีทั้งหมด6ข้อด้วยกันคือ 1. ไม่ควรบรรทุกน้ำหนักสินค้าเกินจากสเปครถที่กำหนดนะเช่นสเปครถ 125 ถึง 130 cc เนี่ย บรรทุกได้แค่500 โลอย่าไปบรรทุกเกินนะครับถ้าบรรทุกเกินได้บางครั้งบางคราวนะครับไม่ใช่บรรทุกเกินทุกวันอย่างนี้ก็ ทำให้เสียเร็วนะครับ สมมติ175 ถึง 100 ถึง 200 cc บรรทุกได้1ตันนะครับ175 ถึง 200 cc นะครับได้1ตัน ส่วน250 cc บรรทุกได้ถึง2ตันนะครับแล้วมีระบบไฮดรอลิกด้วยนะครับ มีให้เลือกจะเอาไฮดรอลิกก็ได้หรือไม่เอาไฮดรอลิกก็ได้นะครับ การใช้รถเกินน้ำหนักเนี่ยจะมีผลกับเครื่องยนต์ เกียร์คลัตช์ลูกสูบโช้คและอุปกรณ์รองรับน้ำหนัก และอุปกรณ์ขับเคลื่อนนะครับ รองรับน้ำหนักก็คือแนวดิ่งขับเคลื่อนก็คือแนวราบนะครับ ข้อที่2ควรขับรถในพื้นที่ถนนเรียบไม่ขรุขระ หรือมีฝุ่นละอองจำนวนมาก นะเพราะจะทำให้อุปกรณ์ขับเคลื่อนและระบบการสั่นสะเทือนเสียหายได้เช่นยางนะครับยางอาจจะสึกเร็ว แหนบนะแหนบใช้งานเยอะแต่แหนบส่วนใหญ่ก็จะทนอยู่แล้วเพลานะฮะระบบช่วงล่างนะฮะถ้าขรุขระช่วงล่างก็จะเสียเร็วนะครับเครื่องยนต์ก็มีส่วนนะครับ เครื่องยนต์ส่วนใหญ่ก็คือถ้ามีฝุ่นละอองเนี่ย ก็จะไม่ได้กระทบตัวเครื่องยนต์โดยตรงจะกระทบไปตัวที่ตัวเกียร์แล้วก็ตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับสกปรกนะฮะ กรองอากาศสกปรกประมาณนั้นคือขี้ฝุ่นเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นผลสำหรับตัวอากาศมากกว่าครับส่วนข้อที่3ก็คือการเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์ก็คือตาม เปลี่ยนเกียร์เนี่ยตามระยะที่กำหนดไม่ขับแข่งกันหรือไม่ลากเกียร์เพราะจะมีผลต่อทำให้เกียร์ฝากเสียนะครับเกียร์ฝากที่ตัวที่มันติดกับเครื่องนะครับ1 2 3 4 5นะครับจะเสียได้ง่ายถ้าเกิดเราลากเกียร์นะครับ ข้อที่4คือ การใช้เกียร์เดินหน้าถอยหลังหรือเกียร์ slow ก็ตามต้องรอให้รถจอดสนิทก่อนนะครับเวลาจะสับเกียร์เนี่ย จากเดินหน้าอยู่ดีเดินหน้าเกียร์หนึ่งปุ๊บอยู่ดีปุ๊บยังไม่ทันรถยังไม่ทันจอดสนิทเลยตบเกียร์ถอยละถอยหลังละ ก็เหมือนกับจักรยานมันเฟืองมันวิ่งไปข้างหน้าเสร็จปุ๊บมันยังไม่ทันหยุดเลยเราปรับกลับไปข้างหลังแล้วมันก็จะขัดกันได้นะครับเฟืองอาจจะ ฟันของเฟืองอาจจะสึกกร่อนได้นะครับแล้วก็ทำให้รูดได้นะครับ ข้อที่5ด้วยความรวดเร็ว เวลาขับรถเนี่ยออกถนนเนี่ยให้ชิดซ้ายเสมอนะครับปฏิบัติตามกฎจราจรนะให้ทางเอกไปก่อนนี่สำคัญนะให้ทางเอกไปก่อน ไม่ใช่เราอยู่ในซอยอยู่ดีๆปั๊บรถวิ่งอยู่เราออกมาเลยไม่ใช่นะครับต้องรอให้รถทางเอกเขาว่างก่อนแล้วถึงจะออกมาได้นะครับ แล้วก็ให้เว้นระยะห่างจากคันข้างหน้านะครับ อย่าไปจี้คันข้างหน้ามากเพราะว่าระบบเบรกของสามล้อไม่ใช่ว่า เวลาบรรทุกเยอะๆไม่ได้ดีเลิศเป็นเหมือนกับรถยนต์นะครับฉะนั้นให้เว้นระยะห่าง เว้นระยะห่างแค่ไหนก็คืออยู่ที่ความเร็วเรานะครับถ้าเร็วขับเร็วก็ต้องเว้นเยอะๆถ้าขับไม่เร็วมากก็เว้นน้อยหน่อยอยู่ที่ ว่าเราจะสามารถถ้ามีกระทันเบรกกระทันหันเราจะหรือฉุกเฉินหรือมีสุนัข ตัดหน้าเนี่ยเราสามารถที่จะเบรกได้ทันไม่ชนคันข้างหน้านะครับ แล้วก็อย่าแซงในที่คับขันนะครับ ถ้าเกิดจะดู GPS ดูอะไรอ่ะ Google Map อะไรก็ดูล่วงหน้านะครับดูล่วงหน้านะครับไม่ใช่ขับไปดูไปนี่ นะครับหรือถ้าเกิดจะดูจริงๆก็มีความจำเป็นก็ต้องมีที่แขวน โทรศัพท์ไม่ใช่ถือมือขับมือไม่ได้นะเหมือนมอเตอร์ไซค์ที่อันตรายมากนะครับต้องมีที่วางให้เรียบร้อยนะครับเหมือนผมอัดวิดีโอกับมือถือเนี่ยผมก็วางให้มันเรียบร้อยให้มันแน่นหนาไม่ให้มันขยับไปขยับมานะครับเช่นกัน เวลาดู Google Map ก็ต้องหาซื้อตัวติดนะครับหรือสั่งซื้อจากซูโมต้าก็ได้ตัวที่จะติดมือถือนะครับเพื่อดู Google Map แล้วก็ให้เปิดไฟหน้าเปิดไฟเลี้ยวทุกครั้งที่มีการเลี้ยวนะครับ เพื่อแจ้งให้ผู้ขับขี่ด้านหลังได้รับทราบนะครับก็จะปลอดภัยไร้กังวล นะครับเพราะบางทีเราเลี้ยวเราไม่ได้บอกเขาก็ไม่รู้เขาก็แซงมาเลยก็ชนกันนะฮะเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต้องเปิดไฟให้คนข้างหลังเขาเห็นนะครับ ตามกฎจราจรครับข้อที่6ข้อสุดท้ายนะครับการขนส่งเนี่ย ควรมัดสินค้าให้แน่นให้แน่นหนาไม่ใช่วางเละเทะเดี๋ยวพอขับไปสินค้าก็ไม่เหลือนะครับหล่นตามทางหมดนะครับ หรือมีคอกกั้นถ้าเกิดสินค้าสูงควรจะทำคอกกั้นเพราะสินค้าของกระบะรถมาตรฐานเราแค่50เซนนะความสูงอ่ะถ้าสินค้าท่านเกิน50เซนท่านก็ควรทำคอกกั้นด้านข้างมันจะมีรูอยู่แล้วท่านก็ทำเป็นเหล็ก เจาะรูเสียบก็ใช้ได้แล้วทำเป็นโครงขึ้นมานะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะครับ หรือถ้าเกิดจะเอาให้มิดชิดก็มาจ้างซูโมต้าทำก็ได้นะครับ ต่อเติมหลังคาได้ทั้งหลายรูปแบบเป็น cargo เป็น carry เป็น kiosk อะไรได้หมดนะครับนะ และควรใช้ผ้าแดง ปิดด้านหลังนะฮะ ให้ผู้ขับขี่ที่ตามมานะไม่จี้ตามมานะและระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะครับนี่ก็หมดไปแล้ว3หมวดนะครับเดี๋ยวพบกันหมวดที่4ครับ